ฟิลิปปินส์ต้องเผชิญกับภัยพายุไต้ฝุ่นอีกครั้งหนึ่ง ซูเปอร์ไต้ฝุ่น ฟงวอง ที่มีความรุนแรงมากขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์แล้วในคืนวันอาทิตย์ และทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆมากมายทั้งฝนตกหนักและพายุพัดแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสองคนและประชาชนนับล้านคนต้องอพยพหนีพายุออกจากบ้านเรือน กรมอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของฟิลิปปินส์ เพกาเซอร์รายงานว่าซูเปอร์ไต้ฝุ่น ฟงวอง มีความเร็วลมสูงมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วลมกระโชกสูงสุด สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยสองคน และทำให้ประชาชนมากกว่า หนึ่งล้านคนต้องอพยพออกจากบ้านเรือน ซึ่งเป็นภัยพายุที่ส่งผลกระทบกับชีวิตมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง พายุฟงวองขึ้นฝั่งที่จังหวัดเอาโรราบนเกาะลูซอน ซึ่งเป็นเกาะหลักของฟิลิปปินส์และมีประชากรมากที่สุด ทำให้ภัยพายุกระทบต่อเกาะนี้อย่างรุนแรงทั้งฝนตกหนัก และพายุพัดแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตและบ้านเรือนพังถล่ม ทั้งในเมืองคัตบาโลกันและจังหวัดคาตันโดเนส เพื่อป้องกันอันตรายหน่วยงานเกี่ยวกับการบินและป้องกันภัยพลเรือน ได้ปิดสนามบินหลายแห่งรวมถึงท่าอากาศยานนานาชาติไบโคลและสนามบินซังเลในกรุงมะนิลาเพื่อป้องกันอันตรายและควบคุมการเดินทางของประชาชน แต่นี่เป็นเรื่องที่ไม่มีวันเสร็จสิ้น พายุฟงวองเป็นพายุลูกที่ ยี่สิบเอ็ด ที่พัดเข้าถล่มฟิลิปปินส์ในปีนี้ และตามปกติจะเผชิญกับพายุเฉลี่ย ยี่สิบ ลูกต่อปีทำให้ฟิลิปปินส์ต้องเผชิญกับภัยพายุอย่างต่อเนื่อง และเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพกาสคาดการณ์ว่าพายุฟงวองจะเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ และเปลี่ยนเคลื่อนตัวขึ้นเหนือภายในวันอังคาร ซึ่งจะทำให้มีภัยพายุต่อเนื่องในพื้นที่ต่างๆของฟิลิปปินส์ และนี่เป็นจุดที่เราเห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความคิดเห็นแตกต่างกันพายุฟงวองที่มีความรุนแรง และทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆมากมาย ทำให้เราเห็นว่าภัยพายุเป็นปัญหาที่ต้องรับมืออย่างรุนแรง แต่มีบางคนเชื่อว่าพายุเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ คุณคิดอย่างไรกับพายุฟงวองและภัยพายุที่มากมายนี้ คุณเห็นว่ามีวิธีการใดบ้างที่สามารถป้องกันและรักษาความปลอดภัยของประชาชนได้หรือไม่ ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการรับมือกับภัยพายุในชุมชนได้เหมือนกันนะ